มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโอจักขุมาโมหมลาปะกาโทสามังวะพุทโธสุขโตวิโมโตมาราสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสนาทันจะวินายกันจะตัน จะสาเตจยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนโตธัมโม ขโชโยวิยตาส สุตาเสสิโลกาสวิสุทธิมากังนิยานิโกธัมมดาราสธาริสาตาวะโหสันติกโรสุเจนโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลาอุปสันตทาหังตันเตจะสาเตจยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนโตสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโล กัสสปามุขกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยจะโกจะสวากขาตธัมมังเวทิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธัง
สมสีลเทติ
ตันเตจะสาเตจยเสติโหตุสัพ
ปัน
ตรายาจะวินาสเมนตุเสวนาจะภาลานังปันติตานันจะเสวนาปุจาจะปุจนิยานังเอตัมมังคารโมตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตบุญญา อัตตสัมมาปณิเทจะเอตัมมัง
พลโมตมัง
อาหุสัจจันจะเสปัญจะวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจะยาวาตาเอตัมมังกรโมตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังโกตตาราสสังฆโห
อนา
กุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกรโมตมังทานังจะธรรมจริยาจยาตกานังจะสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังกรโมตมังอารติเวรติปาปา
มัจจปานา
จะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังกรโมต โวจะนิวาโตจะสันตรุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังกรโมตมังขันเตจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมา
ปา
กาชาเอตัมมัง
พลโมตมัง
ตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังเนปานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังกรโมตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิเจตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรจังเอมังเอ ตัมมังกรมุตตมัง
เอตาติ
สานิกาตวานาสัมมาตมาปราชิตาสัพพะตโส การจันทิตันเตสังมังกรมุตตมันติอังเกณจิเวตังอิทวาหุรังวาสังเกสุวายังรัตนังปณิตัง
นันโนสมังอาติตถาคเตนะอิธัมปิ
โอเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิรากังอมตังปณิตังยตาสกาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาติกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิ เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนะเยสุจิงสมาธิมา
นันตริกัญญมา
สมาธินาเตนะสโมนเวจติธัมปิธัมเมรัตนังปณิ
ตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตสตังปัสสตาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตตากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิอิธัมปิสังเทรัตนัง
ปณิตังเอเตนะ
สัจเจนะสุวัติโหตุเยโสปโยตามนัสสาทานเนนานิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตาอมตังวิไทยลาธามุทาเนปุติงบนจมานาอิตัมปิสังเทรัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะ
สุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตเจตายติเกภวัสมิงเตขีนปิจาอวิรุณิจันทานิปันติเทรายถายัมปฏิ
โมอิธัมปิสังเท
รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห Hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca
asambādhaṃ
averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ
vihāraṃ idhamāhu.
Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi
vicchikā
satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā,
paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo
bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ.
Itipi
so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko
opanayiko
paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
yadidaṃ cattāri purisayugāni
aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชเรกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเกตังโลกัสสติอาหุสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังกุริเมกรังโอติตโกรัตเสนามา
รัง
อาณาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต
ชยมังคลานิมาราติเรกมปิโย
จิตสาปราเตงโกรัมปนารวกมากมกาตยาขังขันเตสุตัน
ทวิธินา
จิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกจวรังอติมาตภูตังทาวากิจากมัสเนวสุทารุณันตังเมตัมโพเสกวิตินา
จิตวา
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตคานกมติอาตสุทารุณันตาอาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังเหตุปิสังคตมโน
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังคลานิคัตวานกาตมุจรังหิวกาปินิยาจินจายทุต
ตวัจนัง
จนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจลิโต
จิตวามุนินโทตัน
เตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทบุญญกังวิบุตังมเหเตงปุเตนะเทระปุจเกนะธัมมาปยันโตอิตัวปเทสวิตินาจิตวามุนินโท
ตัน จะสาภวตุเต
ชยมังคลานิทุกขาหเตติพุทธเกนะสุตาตหะ
รัมมังวิสุทธิ
จุติเมติปกาพิธานังญาณากเทนวิตินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาทายโยว
าจโนดินดิเนสรเต
มตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะตัวสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมัง
คลัง
จยันโตโพธิยามุเลสากยานัง
นันทิวาจโน
เอวังตวัง
วิทโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อปราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตาติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง
สุขโน
สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจากรรมัง
ปะทักขินังปะทักขินัง
มโนกัมมังปณิติเตปตากินาปตากินานิกาตวานลปันตเท
ปะทักขิเน
โทกปัตตาจะเนโทขาพยาปัตตาจะเนพยาโสกปัตตาจะเนโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตัง
สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมป
ติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขันจันตุเทวตา
คตา
Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī
bhavantu te.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.